นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เราน้อมนมัสการคุณพระรัตนตรัยด้วยกายพระนามวาจีพระนามมโนพระนามโดยสัจจะเคารพแล้ว เราน้อมพระธรรมเทศนาคำสอนพระผู้มีพระเจ้ามาแสดง เพิ่มพูนปัญญาบารมี คำสอนของพระผู้มีพระเจ้า ทายกทายิกามีศรัทธา เจริญทานมาใหม่ศีลมาใหม่ภาวนาใหม่มาดึกดำบรรแล้ว ตั้งแต่ พระพุทธเจ้าอดีตมี อายุ 80,000 ปีก็มี แสดงธรรมอยู่ 80,000 ปีก็มีประชุมสงฆ์มี2 ครั้งก็มี3 ครั้งก็มี มาองค์ปัจจุบันแสดงธรรมอยู่80 ปีจบเร็ว ประชุมสงฆ์ครั้งเดียว เมื่อพระองค์ มีภิกขุไว้มี 1,250 องค์ มาประชุมตอนบ่ายในระหว่างเดือน3กลางเดือน แสดงโอวาทปาฏิโมกข์พระภิกษุสามเณร จึงเจริญขึ้นมาจนตลอดถึง ปฐมสังคายนานี่มีพระสงฆ์ มากมายกว่าที่ทำปฐมสังคายนา500นั้น ท่านคัดเอาแต่เพียงว่าเฉพาะผู้ชำนาญอยู่นำพระพุทธเจ้า เพียง500ชิ่งพระอานนท์ไม่ได้ พระอานนท์จะแสดงพระสุตตปิฎกอภิธรรมปิฎกอุบาลีแสดงพระวินัยปิฎกเดียว นี่500 องค์นั่นน่ะ เคยชำนาญอยู่กับพระพุทธเจ้าเคยแสดงมาจากเรียนมาจากสำนักของพระพุทธเจ้า เราทุกวันนี้ ปฐมเทศนาเราก็ไม่ทันปฐมมเทศนา เราก็ไม่ทันปัจฉิมเทศนาเราก็ไม่ทัน ถ้าสังเกตดูว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมกันแรกนั้นแสดงอะไร ก็ธรรมจักรนี่เองอ่ะก็คือมีอริยสัจอยู่ในตัวมันเอง แต่ทำไมพระห้าองค์นั้น จะไม่ฟังธรรมเพราะอะไร เพราะความลืมความหลงของตัวนั่นเองเคยได้ถือมาตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์แล้วเกิดแก่เจ็บตายเป็นตัวอัตตา สัตว์โลกในมนุษย์โลกก็ดี มันติดอยู่เกิดแก่เจ็บตาย สวรรค์เทวโลกก็ติดอยู่เกิดแก่เจ็บตาย พรหมโลกเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน สาม กามภพรูปภพรูปภพนี่ กามสัตว์รูปสัตว์และรูปสัตว์นี้เขาติดอยู่ความเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง แต่ส่วนพระพุทธเจ้าทุกองค์อดีตก็ดีปัจจุบันก็ดีอนาคตก็ดี ท่านไม่ติดอยู่ในความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ท่านจะได้ตรัสรู้ได้ พระสัพพยูพุทธะก็เหมือนกันพระปัจเจกพุทธะก็เหมือนกันสาวกะพุทธะก็เหมือนกัน มีภิกษุสามเณร ที่ไม่ติดอยู่ความเกิดความแก่ความตายไปได้ทุกองค์หมด คือกายก็กายเนื้อธรรมดาเอง แต่ว่าจิตท่านไม่ติดอยู่ในความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย นั่นเอง พระเจ้าองค์ปัจจุบันก็ไปได้อย่างนี้องค์ อดีตก็ไปได้อย่างนี้ มีภิกษุสามเณรไปได้อย่างไรอุบาสกอุบาสิกา ก็คือมีอยู่เฉพาะหน้าเรานี่เอง ภิกษุ ไปได้ พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายได้ด้วยอริยมรรคสี่อริยผลสี่ อุบาสกอุบาสิกาก็ไปด้วยอริยมรรคสี่อริยผลสี่อริยมรรคมันเกิดกับจิตใจ ไม่ได้เกิดกับกาย แต่ว่าเราต้องมีกายกรรมสามรองรับ วจีกรรมสี่รองรับมโนกรรมสามรองรับ ในมนุษย์โลกนี้ก็ต้องเอาต้นนี่แหละ ต้นปฏิบัติของเรา คือเราจะมาเกิดใน ระหว่างปู่กับย่าก็ดีตากับยายก็ดีมารดาบิดาเป็นที่ แดนเกิดของลูกกายของเรา หกคนนี้เป็นบุพการีให้มนุษย์มาเกิดได้ จะไปเกิดที่อื่นไม่ได้ เราจะไม่ได้เรียนธรรมเรียนวินัยในพุทธศาสนา เพราะพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็มีผ่านปู่ย่าตายายบรรดาบิดามาเหมือนกัน สาวกของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันปัจเจกพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ถ้าเราผ่าน มารดาบิดามาผ่านปู่ผ่านย่าผ่านตายายมา บุพการีมีอยู่แก่มนุษยธรรมสัมมาทิฏฐินี่เอง ถ้าปู่กับย่าไม่มีสัมมาทิฏฐิไม่มีเมตตาธรรม ลูกหลานก็เกิดไม่ได้ ปู่ย่าตายายนี่ต้องมีบุพการี คู่หนึ่ง ตากับยายคู่หนึ่งมารดาบิดาคู่หนึ่ง บุพการีให้มนุษย์ได้เกิดในท้องได้ ออกมานอกท้องแล้วก็ยังบุพการีให้จนตลอดถึงได้ศึกษาเล่าเรียน ได้ออกบวชเหมือนพระพุทธเจ้าเองพระพุทธเจ้าจะออกบวชได้ ต้องอายุ29 ปีองค์ปัจจุบันนี้ ออกบวชอยู่ไปค้นคว้าอยู่6 ปี เมื่อค้นคว้ากดตรัสรู้ได้แล้วพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายแล้ว คือมันเกิดนั้นมันเกิดอยู่ในมนุษย์โลกเองแต่อยู่ในมนุษย์โลกเจ็บตายอยู่ในมนุษย์โลกเอง ในโลกทั้งสามนี่พ้นเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้ที่จะพ้นได้ก็มีอริยมรรคสี่อริยผลสี่สี่คู่แปดบุคคลนั่นเอง แต่ว่าท่านเดินมาแต่ต้นนั่นน่ะ ท่านมีมิจฉาแม่สัมมาทิฏฐิ สัมมาอาชีวะนั่นเองหมู่มนุษยธรรมสัมมาทิฏฐิสัมมาชีวะ เทวธรรมกับสัมมาทิฏฐิสัมมาชีวะ พรหมธรรมกับสัมมาทิฏฐิสัมมาชีวะแต่ว่ายังเป็นโลกีอยู่ แต่ส่วนอริยมรรคสี่เจ้าผลสี่เนี่ยสัมมาทิฏฐิสัมมาชีวะน่ะ ของท่านให้พ้นไปจากอาสวะพ้นจากสัญญา10ตัวพ้นจากอนุสัย7ตัว ท่านจึงได้พ้นไปเกิดแก่เจ็บตายไม่มีในโลกุตระธรรม เกิดแก่เจ็บตายอยู่ในกามโลกรูปโลกอรูปโลกนี่เอง กามภพรูปภพอรูปภพนี่เอง กามสัตว์รูปสัตว์อรูปสัตว์น่ะ มันมีอยู่ภายนอก ก็มีอยู่ภายในก็มีภายในเกิดกับจิต เมื่อจิตนั้นน่ะ เกิดในกายกรรมสาม สัมมาทิฏฐิวจีกรรมสี่สัมมาทิฏฐิ มโนกรรมสามสัมมาทิฏฐิและสัมมาชีวะมีประกอบด้วย ทำไมจึงได้เกิดจากนั้น เกิดจากนั้นเป็นกุศล10อย่างกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกุศลกบฏ10นั่นเอง ถ้าไม่เกิดอย่างนั้น มิจฉาทิฏฐิมันก็มี10ตัวเหมือนกันมาอาศัยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเอง เพราะกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามนี่มันเป็นพื้น สนามหลวง ให้วิชาอวิชชา ให้กุศลอกุศลมาเล่นกีฬากันอยู่ทุกวันทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออก แต่ว่า เราเกิดมาในระหว่าง10 เดือนก็ไม่รู้เรื่อง10 ปีก็ไม่รู้เรื่องนั่นเอง ว่าสนามของกุศลอกุศลมันอยู่ที่ไหนเราก็เห็นแต่สนามภายนอกนั่นเอง สนามภายในนี่มันเป็นสนามของ สัตวโลก ที่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอยู่ในกามโลกรูปโลกอรูปโลกนี่ อาศัยกายกรรมของพวกมนุษย์โลกอาศัยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสวรรค์เทวโลก อาศัยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมพรหมโลกเนี่ยสามโลกเนี่ย มันมา อาศัยสนามเดียวกันนี่เอง สนามของมนุษย์นี่มันหยาบ อย่างสนามของ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของปู่ของย่าของตาของยายก็มีเพียงสัมมาทิฏฐิสัมมาชีวะนั่นเอง ศีลก็มีเพียง5 ประการก็เป็นศีลโลกีซะด้วย ไม่เหมือนกับโลกุตตรธรรม โลกุตตรธรรมนั้น มีพระโสดาสกิทาคานาคาพระอรหันต์สี่คู่แปดบุคคลนี่มีสัมมาทิฏฐิมีสัมมาชีวะน่ะของท่านเป็นโลกุตระ ศีลห้ากับโลกุตระศีลแปดกับโลกุตระศีลสิบกับโลกุตระนั่นเองท่านที่ข้ามความเกิดแก่เจ็บตายได้ เราทุกวันนี้เราจะหัดความเกิดแก่เจ็บตายหรือไม่ ในระหว่างภิกษุสามเณรเข้าไปบวชในบรรพชาอุปสมบทในโบสถ์น่ะ มีอุปชาเป็นประธานมีพระ25 รูป นั่งห้อมล้อมอยู่ มีกรรมวาจาจารย์อนุสาวนาจารย์ถามว่ามนุษย์โสสีเนี่ย นาคเนรก็ดีนาคภิกษุก็ดีจะต้องรับว่าอามะพันเตว่าเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ถามรูปกาย ถามทางจิตใจนั่นน่ะ ได้รับสัมมาทิฏฐิมนุสธรรมหรือเปล่า ได้รับแล้วจึงได้รับอามะพันเตถึงจะบรรพชาเปขาอุปสัมปโนได้ แล้วยังถามย้ำว่าปุริโสสีเป็น มนุษย์บุรุษหรือเป็นมนุษย์บุรุษนี่เองเป็นชายเอง ไม่ใช่เป็นอิทธิภาวะ ปุริสาภาวะรูปนี่เองที่เข้ามาบวชเนี่ย นี่เป็นอินทรีย์ปุริสิทธีนี่เองไม่ใช่อิทธิสีที่มันมาปนอยู่ในรูปใหญ่เนี่ยมหาภูตรูปดินน้ำไฟลมมัน มีอยู่ในกายเนี่ย รูปอาศัยมี24นี่อินทรีย์มี22มาอาศัยอยู่ในเนี่ย อิทธิภาวรูปก็มาอาศัยได้ปุริสาภาวรูปอาศัยได้อิทธิสีอาศัยได้ปุริสีอาศัยได้ อย่างนั้นละมันเกิดกับจิตมันไม่ได้เกิดกับปู่กับย่ากับตากับยาย กับมารดาบิดาเรา ถ้าเราไม่เรียนอย่างนี้ซะก่อนนะ เราก็เป็นคนลำบากตัวเองเพราะไม่รู้ต้นเหตุว่า มนุษย์โสนี่มันเกิดตรงไหน มันอาศัยเกิดกับบรรดาบิดาอย่างเดียวหรือไม่ใช่นั่นมันรูปกายกายเนื้อกายหนัง มันเกิดกับจิตเนี่ยมันมีเป็นอิทธิภาวะรูปเกิดขึ้นปุริสาภาวะรูปเกิดขึ้นอิทธิสีเกิดขึ้นปุริสีเกิดขึ้นมันเป็นโอปาติกะไม่ใช่สลัมพุชะนอนในท้อง10 เดือน นี่มันต่างกันอย่างนั้น ถ้าเราไม่เรียนอย่างนี้ก่อน เราจะเป็นคนลำบาก เราจะผ่านมาแล้วแต่ว่า 5,000 ปีหรือ 80,000 ปีก็ดีทำไมมันยังไม่พ้นความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย วันนี้เกิดแก่เจ็บตายแล้ววันหน้าเกิดแก่เจ็บตายอีกมันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเรายังไม่พ้นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนั่นเอง กิเลสทั้งหลายมันทำให้เราเป็นทุกข์นี่ให้เราเกิดเราแก่เราเจ็บเราตายเนี่ยตัวกิเลสตัวอวิชชา มันอาศัยเกิดกับกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามเองอาศัยเกิดกับมโนนี่เอง ถ้าจิตของเรา ไม่มีความคล่องอยู่ในเกิดในแก่ในเจ็บในตายแล้ว เราจะเห็นว่ามนุษย์นี่บริสุทธิ์ คือสมาธิสมาธิว่านี่ของเขาไม่มีบาปมีกรรมมีเวรอะไรเลยกุศล10อย่างนี้อยู่กับอาศัยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเอง คือการอกุศลกบฏ10เสียทีนี้เราจะเข้าหาเทวธรรมสัมมาทิฏฐิก็เข้าง่าย คือมีวิทยุหรือมีสถานีเดียวกันมีโทรศัพท์กับเบอร์เดียวกัน นี่ถ้ามีโทรทัศน์ก็ให้มี รายการอันเดียวกันถึงจะรู้กันได้ ถ้าหากว่าโทรเลขไม่คนละอันกันแล้ว โทรศัพท์คนละเบอร์กันแล้วก็พูดกันไม่รู้เรื่อง เราจะลำบาก จากอดีตเราล่วงมาแล้วนะเรามา100 วันแล้วถ้ามันยังไม่รู้ว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ ทุกเขยานังทำไมไม่เกิด ไม่เกิดเพราะอะไรเพราะยังไม่มีญาณนั่นเองไม่มีญาณเห็นทุกขสัจ ไม่มีญาณเห็นสมุทัยสัจไม่มีญาณเห็นมรรคสัจ ไม่เห็นญาณนิโรธสัจแล้วจะไปได้อย่างไร ปฐมเทศนาได้อัญญาโกณฑัญญะองค์เดียวเทศ5 วันได้โสดา5 องค์ก็อริยสัจกันเดียวกันนั่นเอง อริยสัจมันเกิดที่ไหนทุกเกิดกับจิตนั่นเอง กายเดียวจิตเดียวในปัจจุบันนั่นเอง อันที่เขาปฏิบัติมาแล้วนะอเนกชาตินะเขาบวชมาก่อนพระพุทธเจ้าซะด้วย เขามีอายุยืนเขาปฏิบัติมาทำไมไม่เห็นความเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ เพราะยังไม่มีญาณนั่นเองจึงไม่เห็นอริยสัจเป็นทุกข์ ทุกเขยานังทุกเกิดในปัจจุบันเนี่ยทุกลมหายใจเข้าออกเนี่ย นี่ เทศอยู่5 วันได้โสดา5 องค์ได้เพียงอาทิกัลยาณัง เป็นอาทิกัลยาณังเบื้องต้น เป็นอาทิกัลยาณังอยู่แล้วก็มีสมาธิในโลกีขั้นเดียวมีอริยมรรคหนึ่งอริยผลหนึ่ง ถ้าหากว่าไปอริยมรรคสามอริยผลสามเรียกว่าปริโยสนะกัลยาณัง นี่ ถ้าหากว่า มีพระโสดาเกิดขึ้นแล้วมีสกิทาคาเกิดขึ้นแล้วอนาคาเกิดขึ้นแล้วมีอริยมรรคสามอริยผลสามอันนี้ชาติของท่านไม่พอ จิตอย่างแล้วเพราะว่าสัญญาสิบนั้นมันเป็นตัวละชาติละชาติตั้งแต่สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสนี่สามชาติแล้ว นี่ราคะกับปฏิ ราคะก็เป็นชาติหนึ่งปฏิฆะก็เป็นชาติหนึ่งแล้วมานะอีกชาติหนึ่งอุทธัจจะอีกชาติหนึ่ง นี่ อวิชชาอีกชาติหนึ่งเนี่ยเป็น10 ชาติเหมือนกันถ้าหากว่าอาสังโยชน์มันมีอะไร มี วิจิกิจฉานุสัยทิฏฐานุสัยวิจิกิจฉานุสัย ราคานุสัยปฏิฆานุสัยมานานุสัยอุตสานุสัยอวิชชานุสัย เนี่ย17 ตัวนี้กิเลสให้เกิดอยู่ในระหว่างเกิดแก่เจ็บตายในมนุษย์โลกและสวรรค์เทวโลกพรหมโลกนี่เป็นอย่างนี้ ส่วนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นแล้วพ้นไปแล้วเกิดแก่เจ็บตายไม่มีแต่ส่วนสามัญสัตว์นั่นน่ะกามสัตว์มันต้องคล้องอยู่ รูปภาษาก็คล้องอยู่อรูปภาษาก็คล้องอยู่ ทีนี้เรามากำหนดดูในปัจจุบันนี้ตาเราก็มีพอสมบูรณ์หูจมูกลิ้นกายใจสมบูรณ์อยู่แล้วกายและจิตก็อยู่กับจิตนี่แล้วจิตมันก็อยู่ในหนังหุ้มอยู่โดยรอบนี่ หนังก็หุ้มอยู่เป็นอาการของกายนั่นเองกายแท้ๆมันไม่ใช่กายเนื้อกายหนังกายเป็นกายธรรมก็ได้ อย่างธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอย่างเงี้ย กายก็เป็นธรรม เวทนาก็เป็นธรรม จิตก็เป็นธรรมนี่ ธรรมทั้งหลายเป็นธรรมทั้งนั้นน่ะมนุษยธรรมก็เป็นธรรมเทวธรรมก็เป็นธรรมพรหมธรรมก็เป็นธรรม กุศลก็เป็นธรรมอกุศลก็เป็นธรรมอัพยากฤตก็เป็นธรรม อย่างนี้ แต่ทีนี้ว่าเราจะอยู่ธรรมฝ่ายไหนอยู่ธรรมฝ่ายสัมมาทิฏฐิสัมมาอาชีวะนี้ เราไม่มีนรกหมกไหมอะไรเราไม่มีอบายมุขอบายภูมิอะไร ถ้าเราอยู่ทางฝ่ายสัมมาทิฏฐิสัมมาอาชีวะนี่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราเป็นกรรมขาวเป็นกุศลกบฏทิพย์ นี่ถ้าเราปล่อยให้อวิชชาเข้ามา อกุศลเข้ามา มันทำบาปปาณาติบาตอทินนากาเม มุสานี่มันเป็น บาปลามกนี่มันอบายมุขเกิดขึ้นแล้วอบายภูมิเกิดขึ้นแล้วถ้าเราเว้นปาณาติบาตอทินนากาเมมุสาได้ เราก็เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาอาชีวะได้กายกรรมเราก็เป็นกุศลกบฏสิบ วจีกรรมก็เป็นกุศลกบฏสิบมโนกรรมเป็นกุศลกบฏสิบได้เองเราต้องเดินสัมมาทิฏฐิสัมมาอาชีวะนี่ให้ไปสู่มนุษย์โลกสวรรค์เทวโลกพรหมโลกได้แล้วเราไปสู่สี่คู่แปดบุคคลคือโลกุตตรธรรมอริยมรรคสี่อริยผลสี่นี่เองถ้าเราสมบูรณ์ได้อริยมรรคสี่อริยผลสี่แล้วความเกิดไม่มีความแก่ความเจ็บความตายไม่มี ถึงว่ากายเนื้อมันเป็นอาพาธมันร้อนมันหนาวมันหิวข้าวหิวน้ำอย่างนี้แต่ส่วนจิตมันไม่มีขี้ดีเยี่ยวมันไม่มีอาพาธไม่มี ความร้อนความหนาวไม่มีความเหน็ดความเหนื่อยอะไรเพราะมันมี สัมมาญาณังสัมมามุตอยู่กับจิตนั่นเองเพราะมีญาณเห็นทุกข์มีญาณเห็นสมุทัยมีญาณเห็น มรรคสัจมีญาณเห็นนิโรธสัจแล้วก็ข้ามไปจาก นิโรธสัจ นั้นไม่เกิดไม่ดับส่วนสมุทัยสัจนี้ดับได้ส่วนทุกขสัจดับได้มรรคสัจดับได้แต่นิโรธสัจนั่นน่ะเป็นหน้าที่ของพระพุทธเจ้าหน้าที่ของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านมีนิโรธอยู่ทางหลับตาและลืมตาทางเวลาเดินไปยืนไปนั่งไปนอนไปอาบน้ำห่มผ้าดื่มอาหารถ่ายมูตรถ่ายคูถ ไม่มีอะไรเลยมีแต่นิโรธอย่างเดียว นี่ไปขี้ไปเยี่ยวก็เป็นนิโรธนี่ในธรรมะวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ย ละเอียดถึงขนาดว่าไปขี้ก็ไม่มี กิเลสไปทานไปเกิดไปแก่ไปเจ็บไปตายด้วย มีแต่นิโรธเต็มตาหูจมูกลิ้นกายใจทางกลางวันและกลางคืนทางเวลาเดินเวลายืนเวลานั่งเวลานอนนี่ละภิกษุสามเณรที่ดีต้องไปทางนิโรธธรรมนี้อุบาสกอุบาสิกาไปได้ทุกวันแต่ไม่มีป้ายผูกคอเราจะไปรู้ว่าใครเป็นใครภิกษุสามเณรไปได้ทุกวันอุบาสกอุบาสิกาไปได้ทุกวัน แต่บวชมานี้ในคณะสงฆ์ไทยเนี่ย60 ปีเนี่ยปี60 100 60 ร้อยเดภิกษุสามเณรหนีออกป่าไปเที่ยวหาธรรมะทางจิตใจนี่เอง ทางอุบาสกอุบาสิกาก็มารับโบสถกันมาตั้ง60 ปีแล้วจะรู้ว่าความเกิดแก่เจ็บตายมาอาศัยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนี่ใช่ไหม ถ้าหากว่ากุศลกบฏจิตมันเกิดขึ้นได้ อกุศลก็มาเกิดขึ้นได้ความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมันก็มาอาศัยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนี่เอง ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายอกุศลกบฏจิตมิจฉาทิฏฐิมิจฉาอาชีวะมันก็มาอาศัยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนี่เองมีสนามเดียวกันแต่ว่าคนละพวกกันพวกกีฬาน่ะเขาต่างประเทศมาเล่นกับกีฬาแผ่นดินนี่เอง มาเล่นในสนามแผ่นดินนี่เองแผ่นดินภายในก็คือธาตุดินน้ำไฟลมอากาศนี่เองมันเป็นสนามอยู่นี่สนามภายนอกกับดินภายนอกเองน้ำภายนอกไฟภายนอกลมภายนอกอากาศภายนอกกันเอง นี่เรารู้ว่าสองท่านเนี่ยมันเป็นสนามของกิเลสทั้งนั้นนะเป็นสนามของกุศลกบฏจิตเป็นสนามของอกุศลกบฏจิตเป็นสนามของอาสวะเป็นสนามของสัญญชน์เป็นสนามของ อนุสัยนี่เป็นสนามของมรรคสัจเป็นสนามของ อริยมรรคสี่อริยผลสี่ฉันจึงได้ผ่านสนามเดียวกันนี่เองเพราะฉะนั้นถ้าไม่จิตความเกิดความแก่ความเจ็บความตายแล้ว คนนั้นและจะพ้นทุกข์ทันทีจะเป็นเพศภิกษุก็ได้จะเป็นเพศสามเณรก็ได้จะเป็นเพศอุบาสกอุบาสิกาก็ได้ เพศไหนไม่มีขั้นข้องเลยไม่มีขัดข้องเลย อากาลิโกของธรรมะนี้มีอยู่ด้วยกายทุกกายทุกจิตนั่นเองถ้ามีกายมีหนังอยู่มีตาหูจมูกกายใจอยู่อากาลิโกทั้งฝ่ายขาวก็มีอยู่ทุกเวลาลมหายใจเขาออกอากาลิโกของฝ่ายดำอกุศลกบฏจิตก็มีอยู่ทุกลมหายใจเขาออกอากาลิโกของอัพยากฤตก็มีอยู่เฉพาะหน้านี่เองทุกลมหายใจเขาออกนี่เองเราจะไปหาที่ไหนอากาลิโกไปหาตามกระดาษตามเวลาน่ะมันเป็นตัวหนังสือเป็นประวัติเรื่องของพุทธศาสนาเป็นประวัติของมนุษยธรรมเกิดมาในโลกเป็นประวัติของสวรรค์เทวโลกเขาชากามาจรจิตนั่นเป็นประวัติของ ชาวสวรรค์เขาพรหมนั่นมีรูปประพรหมน่ะมี16อรูปพรหมมี4 4กับ16เป็น20เนี่ย31ภูมิเนี่ย31ภูมิจิตเนี่ยเป็นโลกีนั่นน่ะกามภูมิจิตรูภูมิจิตอรูปภูมิจิตเนี่ย31ภูมิที่จิตจะเกิดจะตายน่ะต้องมีอยู่31ภูมินี่เองภูมิของจิตเรามีมากอย่างนี้แต่ภูมิของกายมีกายเดียวมีหนังแผ่นเดียวจิตก็จิตเดียวถ้าเรารวมมากายเดียวจิตเดียวได้เราจะเห็นหน้าว่าอ๋อ อาการของจิตนี่ มันมีมากมายก็จริงแต่ว่ามันมีแต่แวงว่าอกุศลมาใช้เกิดกุศลมาใช้เกิดสัมมาทิกับมิจฉาทินี้เป็นคู่ไม่ถูกต้องกันวิชาอวิชชานี้ไม่ถูกต้องกัน เราจึงเจริญวิชาอย่างเดียวให้มีแต่กุศลอย่างเดียวมีแต่สมาธิอย่างเดียวสมาธิว่าอย่างเดียวอย่างนี้ไปได้เพราะฉะนั้นแสดงธรรมนี้ก็เพื่อจะให้ญาติโยมทั้งหลาย น้อมคำสอนมาแสดงนี้เพิ่มพูนปัญญาบารมีชาวพุทธทั้งหลายได้เจริญมานานแล้วทานละไมศีลละไมมาคนละ 80,000 ปีคนละ 5,000 ปีแล้ว100 วันก็ล่วงไปแล้ว100 เดือนก็ล่วงไปแล้วที่นี่ไปข้างหน้านี่เราจะได้หรือไม่ได้ล่ะไม่แน่ไม่นอนให้แน่นอนทั้งเวลาปัจจุบันนี้กายเดียวจิตเดียวแล้วพ้นเกิดแก่เจ็บตายก็มีกายกับจิตนี้เอง ถ้าหากว่ากายกับจิตนี้ยังคอยคล้องอยู่ในเกิดในแก่ในเจ็บในตายแล้วก็พ้นทุกข์ไม่ได้ต้องเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่ความเจ็บความตายอย่าเกิดแก่เจ็บตายเลยขอให้พี่น้องชาวพุทธทั้งหลายมาเจริญกายเดียวจิตเดียวมาเจริญสมาธิสมาอาชีวะนี้ให้พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงด้วยความสวัสดี